พาคุณผู้ชมไปดูอาชีพที่สร้างรายได้ดีรายได้งามในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับแต่ต้องมากับความสามารถบวกกับต้องไม่กลัวฮะนั่นก็คือการจับปลิงนะครับพูดถึงปลิงเนี่ยฮะโอ้โหหลายคนรู้สึกขนลุกนะฮะขยะแขยงนะฮะแค่มันเกาะตามแข้งตามขาเห็นมันดูดเลือดทีเนี่ย ขนลุกนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมอะลืมความขยะแขยงของปลิงไปแล้วก็เพิ่มความกล้าลืมความกลัวนะฮะอาชีพนี้ฮะกำลังได้รับความนิยมในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับเพราะว่าสามารถสร้างรายได้นะฮะบางครอบครัวเนี่ยนะฮะวันละ 10,000 บาทครับอ่ะไปดูพร้อมกันครับ โอ้โหนี่อันนี้มันปลิงหรือว่าปลาไหลนะครับไปที่บ้านดอนแดงครับตำบลบ้านเสียวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับกว่า 200 ครัวเรือนครับถือเป็นหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพแปลกที่เดียวในประเทศไทยที่มีรายได้จากการจับปลิงควายฮะมาแปรรูปส่งออกไปยังประเทศจีนสร้างรายได้มานานกว่า 20 ปีแล้วนะครับและช่วงฤดูฝนแบบนี้ครับถือเป็นโอกาสทองของชาวบ้านในพื้นที่ครับชาวบ้านจะออกไปล่าปลิงควายตามแหล่งน้ำห้วยหนองคลองบึงครับเพราะว่าปลิงมันจะชุกชุมและชาวบ้านบางส่วนนะก็ผันตัวไปเป็นพ่อค้าตะเวนรับซื้อปลิงตามจุดต่างๆทั่วภาคอีสานครับโดยปลิงสดนะครับก็คือยังไม่ตายนะฮะจะรับซื้อในราคากิโลกรัมละ 500 ถึง 600 บาท แต่เมื่อนำมาแปรรูปตากแห้งครับอันนี้มันจะเพิ่มมูลค่าครับสามารถทำให้ราคานี้มันขยับขึ้นนะสูงถึงกิโลกรัมละ 1,000 ถึง 1,200 บาทแล้วก็จะมีนายทุนชาวจีนครับมารับซื้อถึงที่ไม่อั้นฮะก็ทำให้สร้างรายได้หมุนเวียนทั้งหมู่บ้านช่วงนี้วันละนับแสนบาทหรือปีละหลายสิบล้านบาทโอ้แม่เจ้าเป็นรายได้ที่เยอะทีเดียวนะครับเราก็เลยไปสอบถามครับหนึ่งในคนที่ไปจับปลิงควายก็คือนายไพฑูรย์เท้านางนะครับอายุ 45 ปีเป็นชาวบ้านบ้านดอนแดงบอกแบบนี้ครับอาชีพล่าปลิงควายเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมานานกว่า 10 ถึง 20 ปีแล้วเนื่องจากว่าเคยมีชาวบ้านในพื้นที่ครับไปรู้จักกับนายทุนชาวจีนครับจึงมารับซื้อและส่งออกไปยังประเทศจีนเชื่อกันแบบนี้ครับปลิงควายนี่นะครับโดยเฉพาะปลิงที่มันตากแห้งเนี่ยสามารถนำไปปรุงเป็นยาสมุนไพรถามว่าสมุนไพรอะไรฮะอันนี้เหมาะสำหรับท่านชายมากเขาบอกว่ามันชูกำลังได้เป็นอย่างดีนะฮะกินไปแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหลังจากนั้นจึงมีมาแนะนำให้คนอื่นในหมู่บ้านทดลองทำมาจนถึงปัจจุบันครับสร้างนะฮะรายได้ให้ได้เป็นอย่างดีเพราะมีการรับซื้อตลอดทั้งปีครับแต่ช่วงที่สามารถจับปลิงได้มากที่สุดก็คือช่วงนี้ครับก็คือฤดูฝนนะครับส่วนวิธีการจับปลิงครับชาวบ้านก็จะใช้สวิงฮะลงไปควานหาตามหนองน้ำครับที่คาดว่ามีปลิงชุกชุม ได้เยอะแบบนี้เสร็จปุ๊บเอาใส่กระป๋องที่เตรียมไว้ฮะจับใส่กระป๋องแล้วก็นำไปตากแห้งครับต้องทำให้ปลิงตายก่อนด้วยยาเส้น จากนั้นก็นำไปต้มในน้ำร้อนครับและนำไปตากแดดจนแห้งประมาณ1วันหรือนำไปรมควันนะครับบางครอบครัวนะครับทีมข่าวของเราบอกแบบนี้ครับ สามารถนะฮะทำรายได้สูงถึงวันละ 10,000 บาทโอ้โห คุณผู้ชมฮะตอนนี้บ้านคุณผู้ชมถ้าใครใกล้หนองน้ำคลองบึงอ่ะลองดูซิฮะมีปลิงกี่ตัวฮะปลิงควายมีไหมครับถ้ามีนะฮะเตรียมตัวเลยฮะไปจับปลิงควายครับให้ได้สักกิโลหนึ่งนะครับถ้าแบบสดๆเนี่ยกิโลกรัมละ500-600 บาทถ้าแบบแห้งนี่นะโอ้โห 1,000 ถึง 1,200 บาทแต่นิดหนึ่งฮะ ใหญ่เท่าฝ่ามือเนี่ยคุณผู้ชมต้องมีความกล้านะฮะแล้วก็ลืมความกลัวไปถ้าคุณผู้ชมมีความกล้าบวกกับลืมความกลัวปุ๊บเตรียมตัวเป็นเศรษฐีครับกับอาชีพจับปลิงควายนะฮะ นี่ฮะไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตหรือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ TNN ประเด็นใหญ่ช่อง 16 นะครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่ได้พลาดนะครับรายการที่สำคัญครับทั้งรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยครับ